สวัสดีครับเพื่อนๆช่างแตกจักรพงษ์เจ้าเก่าเหมือนเดิมนะครับวันนี้ช่างมาในคลิปยาวนะครับซึ่งจะมาให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับ หลักการทำงานแล้วก็ระบบของจักรเล็กที่เพื่อนๆบางท่านอาจจะมีอยู่ที่บ้านนะครับตัวนี้จะเป็นจักรเล็กระบบ manual ไม่ใช่ auto นะครับจะเป็นไม่ใช่คอมก็คือจะใช้ฟันเฟืองที่เป็น manual นะครับในการสลับลายนะครับเพื่อนๆซีรีส์เขา จี เอส สองพันเจ็ด นะครับ แล้วก็ ใกล้ใกล้เคียงกันก็จะมีหลายๆซีรีส์ที่เป็นแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับถ้าเป็น manual แบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เพื่อนๆโดยที่ส่วนมากแล้วจักรเล็กเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเท่าที่ผมซ่อมมานะครับก็คือว่า หนึ่งนะครับเขาขาดน้ำมันนะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะ แกะ เหมือนกับช่างได้หรือว่าแกะแล้วเนี่ยนะครับอาจจะไม่รู้จุดหยอดแกะเป็นแต่ไม่รู้จุดหยอดแต่ว่าจริงๆแล้วจักรเล็กเนี่ยนะครับโครงเขาเป็นพลาสติกนะครับเวลาเขาจะครอบพลาสติกจะครอบตัวเขาอยู่แบบนี้เนี่ยเราก็ดันเข้าไปแน่นเนี่ยถ้าเราแกะไม่ดีเนี่ยพลาสติกอาจจะมีการแตกได้นะครับเพื่อนๆนะครับมันต้องให้ช่างใน ที่มีความรู้และเทคนิคในการงัดไม่อย่างนั้นสลักแตกนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องหลายๆอย่างตามมานะครับมานะครับ จะไม่ให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่า ระบบการทำงานของเขามันมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆเนี่ยอันนี้ก็คือผมล้างเพลาแล้วนะครับเสียงเขาก็จะเบาลงนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะซ่อมเนี่ย ผมต้องเช็คจุดแรกเลยผมต้องขยับเสาเข็มตรงนี้ดูก่อนเพราะว่า เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้จริงๆแล้วเสาเข็มเนี่ยเราสามารถที่จะหยอดมันได้นะถ้ามันมี ฝาครอบไว้แบบนี้นะครับเสาเข็มเขาก็ยังโผล่มาให้เราอยู่อ่ะสมมติอ่ะ ก็ยังเห็นเสาเข็มอยู่ตรงนี้นะครับวิธีหยอดเราก็ ก่อนที่เราจะใช้งานเราช่วยเขาเนี่ยเราก็หยดน้ำมันไปตรงเสาเข็มนิดเดียวนะครับเพื่อที่จะให้เขาหล่อลื่นเพราะว่าเสาเข็มพวกนี้นะครับโทษทีนะครับโทษทีที่กล้องสายเพราะว่าผมใช้มือเดียวถ่ายนะ นะครับเพราะว่าเสาเข็มตัวเนี้ยกับไอตัวเสื้อของเสาเข็มเนี่ยไอตัวเสื้อของเสาเข็มเนี่ยเขาเป็นอลูมิเนียม ซึ่งจะไม่ใช้บูทนะครับส่วนเสาเข็มก็จะเป็นเหล็ก ถ้าน้ำมันมันแห้งเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับผมเอากล้องเข้าไปใกล้เนี่ย อันนี้คือเหล็กเสาเข็มอันนี้ที่เป็นเสื้อของเสาเข็มจะเป็นอลูมิเนียม ถ้าน้ำมันมันแห้งเมื่อไหร่หรือมันไม่ได้โดนเอ่ออะไรที่มันหล่อลื่นมันนานหรือมันแห้งเกินเนี่ยเขาจะเสียดสีกันจนเขาเกิดการสึกหรอเพราะสึกหรอเนี่ยเสาเข็มขยับพอเสาเข็มขยับเนี่ยปัญหาอย่างอื่นจะตามมาเยอะเลยทั้งโดดทั้งขาดนะครับทั้งโดดข้ามเข็มนะครับซึ่งจะตั้งไม่ได้เลยนอกจากจะเปลี่ยนนี้ทั้งชุดนะครับ แล้วก็จักรเล็กเนี่ยจะหาอะไรยากหน่อยนอกจากศูนย์หรือว่าตัวแทนนะครับแต่ว่าถ้าเราไปศูนย์หรือตัวแทนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า การซ่อมแซมของเขาเป็นยังไงนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้พูดไปถึงจุดนั้นแต่ว่าพูดไปถึงว่า ถ้าเผื่อมันเสียมาแล้วเนี่ยเราจะ ติดปัญหาตรงที่ว่าเราต้องไปที่ศูนย์บริการเขาให้เขาเปลี่ยนอะไรที่เป็นอะไรหนักนะครับมันก็จะอาจจะใช้เวลานะครับแต่เรามาป้องกันก่อนดีกว่าก็คือเราเวลาเราจะใช้งานเนี่ยนะครับกลับขออภัยเนาะใช้มือเดียวผมจะหมุนให้ดู เสาเข็มเนี่ยเขาขยับอยู่ตลอดเวลาก็คือว่าเขาต้องเสียดสีอยู่ตลอดเวลานะเพื่อนๆเสียดสีกับไอ้ตัวเสื้อเสื้อของเสาเขาอยู่ตลอดเวลาถ้าเราหยอดบนไม่ได้หรือฝามันครอบอยู่เนี่ยเสาเข็มสำคัญเราก็หยดลงตรงแกนเสาเข็มเลยนะครับง่ายๆนะครับอันนั้นก็เดี๋ยวน้ำมันมันก็จะดันขึ้นไปเองแล้วมันก็จะหล่อลื่นเองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งผมเอาไฟออกก่อน เพื่อนๆเห็นจุดที่หมุนตรงนี้ไหมครับอันนี้จะเป็นถ้วยนะครับมันจะมืดหน่อยนะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นถ้วยแล้วก็จะเห็นฟันตรงนี้ตอนนี้คือช่างนอนจักไว้แหละเพื่อนๆถ้าเผื่อแกะพวกนี้ออกไม่ได้ก็คือ ฟันเนี่ยเขาจะมีร่องอยู่ตรงนี้เนี่ย เราก็หยดน้ำมันลงไปตรงร่องฟันสักหยดถึงสองหยดแค่นั้นก็พอแล้วต่อครั้งนะครับหรือไม่ก็นะครับพอเราหยดลงไปเนี่ยร่องตรงเนี้ยนะครับตรงที่มันเป็นถ้วยของตัวถ้วยใส่กะโหลกเนี่ยนะครับตรงเนี้ย ไอตัวรอบตัวนี้จะอยู่กับที่นะครับตัวสีดำเนี่ยจะอยู่กับที่ส่วนไอตัวที่หมุนก็คือตัวเสื้อมันที่ที่ผมเหยียบให้ดูเนี่ยเห็นไหมครับ เขาจะหมุนรอบตัวนี้นะครับถ้าเราหยดน้ำมันลงไปนิดนึงเพื่อให้เขาหล่อลื่นเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆส่วนอย่างอื่นถ้าเป็นงานเพลาติดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คงต้องถึงมือช่างนะครับเนาะเพราะว่าเพลามันอยู่ข้างในอ่ะตรงนี้นะครับผมจะให้ดูเพื่อนๆนี่ก่อนเดี๋ยวผมเอาไฟเข้ามานี่ตรงนี้ ตรงนี้สำคัญนะครับ เพลาของตัวจักรที่เป็นเพลาขับบนเนี่ยเขาจะใช้บูทนะครับเขาไม่ได้ใช้ลูกปืนพอมันไม่ได้ขยับหรือมันขึ้นสนิมเนี่ยตรงนี้จะติดฝืดแน่นอนนะครับซึ่งมันเป็นเพลาหลักที่จะมา ขับ เสาเข็มนะครับแล้วก็ มาโยกเฟืองตีลายนะครับเขาจะอยู่แบบนี้นะครับ จริงๆแล้วจุดไหนที่มันขยับเนี่ยอยากให้มันมีน้ำมันแต่ว่าข้างในถ้าเผื่อช่างซ่อมเนี่ยช่างจะใส่จระบีนะครับเห็นไหมฮะ จระบีตัวนี้ก็จะต้องเป็นจระบีที่ไม่ใช่จระบีที่เป็นจระบีแดงของรถยนต์นะครับต้องเป็นจระบีที่ดีนะครับเป็นเกรดที่ดีนะครับซึ่งจระบีเกรดดีเนี่ยเวลาเขา เอ่อคือเขาจะไม่แห้งนะครับเขาร้อนแล้วเขาจะกลายเป็นน้ำนะครับถ้าเผื่อจระบีที่เกรด เกรดต่ำเนี่ยเวลาเขาเขาแห้งมาเขาจะกลายเป็นติดเหนียวนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมจะเลือกเป็นจระบีสีเหลืองแล้วก็สีดำ ซึ่งเป็นจระบีสำหรับจักรเล็กโดยโดยตรงเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็จะเคลือบจระบีแล้วก็เป่าเพลาแล้วก็ ใส่น้ำมันอันนี้คืองานของผมแล้วเวลาผมทำให้เขาขยับก็จะเป็นแบบนี้ก็คือให้เขาเอาน้ำมันเข้าไปในเพลานิดเดียวนะครับ นี่แหละครับจุดหลักๆของตัวตัวจักรเล็กที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นข้างในมันนะครับเขาจะอยู่แบบนี้เวลาเราเย็บเขาจะขยับแบบนี้อยู่ข้างในนะครับส่วนรุ่นนี้นะครับ ตัวจานใหญ่ๆตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับถี่ห่างนะครับไอ้ตัวกลางนะครับตัวกลางก็จะเป็นการโยกของฟันก็คือว่าการก้าวของเข็มนั่นเองก้าวเล็กก้าวใหญ่นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นการปรับหนักเบาของการปรับตัวปรับได้นะครับแค่นั้นเองนะครับมีอยู่สาม มีอยู่สาม สามอย่างอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับ ผมมาบอกแค่จุดหยอดน้ำมันเฉยๆนะครับที่ที่เพื่อนๆอยากจะจะหยอดได้ก็คือจุดที่อยู่ตรงใกล้ๆมือเราก็คือเสาเข็มกับตัวหยดลงไปในฟันมันจะช่วยได้จริงๆนะครับอันนี้ช่วยได้จริงๆไม่อย่างนั้นผมคงไม่ลงวิดีโอนะครับมันจะช่วยให้จากกระเป๋าหิ้วที่เพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านเนี่ยที่ใครมีเนี่ยมันมันจะทำให้เขาอ่ะได้ใช้งานได้นานขึ้นนะครับประมาณนั้นแต่ส่วนมากผมแนะนำถ้าเผื่อใช้งานนานเอามาให้ช่างล้างเพลาให้แล้วก็อัดจระบีให้ใหม่เขาก็จะยืดอายุการใช้งานไป ได้อีกนะครับโอเคเนาะคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับก็มาลงให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้เนาะบางคนเขาอยากจะรู้นะครับถ้าคนไหนรู้แล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับไม่ต้องเห็นหน้าค่าตาช่างเหมือนเดิมนะ